มาเนาะหรือว่าเสียงหมอบ่แน่ใจว่าเสียงจะดังไปฮอดในหมู่บ้านบ่เอ่อท่าน
คุณผู้ชมครับบรรยากาศด้านหลังของผมคือชาวบ้านกลุ่มคนรักดงลานที่มารวมตัวกันที่หน้าศาลากลางหมู่บ้านสำขาม
ผอ. โรงเรียนเพิ่นก็มารับร่วมสังเกตการณ์เนาะแล้วก็ท่านกำนันท่านนายก
ตำบลดงลานอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับ
ท่านผู้กำกับ
พวกเขาบอกว่าวันนี้จะไม่ขอเข้าเวที
เขามาร่วมรับฟังแค่นั้นเองนะคะ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่
รับฟังความคิดเห็นเนื่องจากไม่เห็นด้วย
เฮาฟังแล้วเฮาก็ยืนกรานว่าโอเคฉันบ่เอาดอกบ่เห็นด้วย
ที่จะมีเหมืองแร่หินมาตั้งในพื้นที่ครับ โดยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาชาวบ้านก็ได้ยื่นหนังสือ
กับมีสิทธิ์ในการที่สิชี้แจงกลับคืนคือกันนะคะเนาะ
ให้กับอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ใส่ว่าทะในการตัดสินเอ่อเขาเอ่นว่าคุยกันแบบ
โดยระบุในหนังสือนะครับว่าพวกเขาไม่ขอเข้าร่วมเวทีรับฟังความคิดเห็นครับ
คนมีวัฒนธรรมบ้าน
จังใดก็ขอให้รับฟัง
คุณผู้ชมครับเหมืองแร่หินอุตสาหกรรมชนิดหินปูนที่จะเข้ามาตั้งในพื้นที่นะครับ
ทั้งสองฝ่ายสอง สองฝ่ายสองฝั่งเนาะครับก็
กินพื้นที่ภูประมาณห้าสิบแปดไร่นะครับ
มีเหตุและผลไปคุยกันเนาะครับเพราะว่าเวทีนี้
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าในระยะสามร้อยเมตรนั้นมีโบราณสถานที่สำคัญนะครับ
ทางตัวกระผมเนาะครับถือว่าเป็นผู้นำ ได้จัดเตรียม
ซึ่งอาจจะขัดต่อกฎหมาย
ไปตามหน้าหน้าที่เนาะครับตามที่
แต่ว่าตอนนี้กระบวนการของการเดินหน้าเหมืองแร่ตัวนี้
ทาง ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นหรือว่าทางผู้ประกอบการนะครับเพิ่นก็ได้
กำลังอยู่ในระหว่างรับฟังความคิดเห็นเพื่อประกอบคำขออนุญาตครับ